Hello welcome to my room วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรม Waldorf Astoria นะคะ เป็นโรงแรมระดับ Ultra Luxury นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองบริเวณราชดำรินะคะทุกคน เราเข้ามาดูห้องกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือห้องนอนของเราวันนี้นะคะ ห้องเนี้ยทีเด็ดก็คือวิวหลักล้าน ทุกคนดูค่ะวิวตรงนี้นะคะ จะเป็นวิวของราชกรีฑาสโมสรหรือ Royal Bangkok Sport Club นะคะนั่งตรงนี้นะคะ อาจจะจิบชาสวยๆ กินขนมนะคะ แล้วก็ดูคนตีกอล์ฟบางทีดูคนเล่นโปโลทางโน้นก็ได้ด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าวิวตรงนี้เนี่ยสวยมากๆนะคะ มองไปสุดลูกหูลูกตา เห็นเขียวๆเป็นหญ้าแล้วก็มียอดตึกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คิดว่ากลางคืนเนี่ยเวลาตึกต่างๆ เปิดไฟเนี่ยอย่างเช่นวิวยอดตึกมหานครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะทำให้เอ่อเป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ หันกลับมาเข้าดูบริเวณห้องบ้างนะคะ เรียกได้ว่า Waldorf Astoria เนี่ยสมกับที่ต้องใช้คำว่า Ultra Luxury มากๆ เพราะว่าทุกๆกระเบียดนิ้วของการดีไซน์ interior ที่นี่เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่ามันละเอียดสมมงมากๆนะคะ อย่างเช่นที่เมียวชอบมากๆเนี่ยนอกจากว่าเอ่อตัวผ้าปูที่นอนเนี่ยมันจะสบายมากแล้วเนี่ยเขายังแบบมีแบบพิมพ์ลาย Waldorf Astoria นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเนี่ยก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ให้ความรู้สึกมัน smooth ไปหมดเลยค่ะทุกคน มัน smooth ไปหมดเลยนะคะ มีไม้แล้วก็มีการออกแบบที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เมียวรู้สึกว่าเป็นจุดเด่น แล้วก็ประทับใจมากๆของโรงแรมเนี่ยก็คือห้องน้ำค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน Layout ของที่นี่เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าตอนแรกเข้ามาก็ประหลาดใจว่า เอ๊ะห้องน้ำมันอยู่ไหนนะ แต่จริงๆแล้วห้องน้ำมันมันซ่อนอยู่หลังเตียง ซึ่งเป็น space ที่ใหญ่แล้วก็ spacious มากๆเลยนะคะ แล้วก็การตกแต่งของของในห้องน้ำเนี่ยคือเมียวชอบความเป็นแบบอ่าอารมณ์แบบเป็นหิน เป็นเออเหมือนหินอ่อนไงนะคะทำให้ห้องเนี้ยรู้สึกเย็นมากๆเลย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะ หอมมากเลยนะคะ Tuscan Soul นะคะเอ็ดแอบเห็นว่ามันเป็นยี่ห้อ Salvatore Ferragamo ด้วยนะคะทุกคน ทุกอย่างเลยอะสบู่ล้างมือล้างหน้า แชมพูแชมพู แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อการอาบน้ำที่เรียกได้ว่า Hi hello Bangkok everybody in บี ที เอส how are you แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา มีม่านลงมานะคะทุกคนไม่ได้อาบกันแบบโป๊ะๆแบบนี้ หรือใครอยากจะแบบว่าอ๋ออืมอาบแล้วดื่มด่ำวิวด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมี อ่างอาบน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ ที่แบบว่า เออ เป็นขนาดที่มันกำลังพอดีพอดีเลยนะ น่าจะแบบนอนตรงนี้ได้แบบสบายๆ แช่น้ำให้สบายใจ นี่ก็คือ ชักโครกอัตโนมัติมัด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  และนี้นะคะทุกคนก็คือตู้ที่ไม่ได้มีหลายลิ้นชักแต่อย่างใดด้วยความ ultra luxury ของตู้ใบนี้ มันเป็นประตูที่เปิดออกมาเป็น pantry pantry เล็กๆของเรานะคะ นี่นะคะ แค่เปิดมาก็เจอความอลังการของแก้วคริสตัลแล้วก็อึ้งไปแล้วนะคะทุกคน เหมือนเอาความหรูหรามาฟาดที่หน้าเราเลย แก้วใบนี้มันสวยมากเลยนะเนี่ย เปิดมานะคะก็มีของกินเพียบเลยนะคะ แถมน้ำมะพร้าวอันนี้นะคะเป็น complimentary ด้วย แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีเครื่องชงกาแฟเนสเปรสโซ่นะคะ เชื่อว่าทุกบ้านมีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกาแฟที่อร่อยมาก แล้วก็มีแคบให้เราเลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใครสาย decaf ก็มีแบบ decaf ด้วยนะคะ นอกจากนี้ชา นี่มันชาชัยดิมนี่หว่า
วาดอฟทั้งทีนะครับ เราก็ต้องกินมะพร้าวเผาวาดอฟนะครับ มะพร้าวไฮโซ หกดาวเลยนะครับ จะเปิดยังไงล่ะครับ นี่ นี่ แทงเข้าไป
อันนี้ยาก อุ๊ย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 ออกแล้ว
เออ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 
ออกแล้ว
ออกข้างล่างอ่ะ โอ
อุ้ย
้ย เสียดายน้ำอ่ะ
เสียดายมาก
เสียดายน้ำอ่ะ ของแพงเราต้องดูดยันจานเลยเว้ย
<laughs>
มันต้องดูดยันจานเนี่ยนะ และอย่าให้เสียแม้แต่หยดเดียว
ชั้นบนนะคะ ชั้น สิบหก นะคะ ของ Waldorf Astoria เนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นชั้นสปาฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะสระว่ายน้ำเนี่ยก็ถือเป็นเหมือนแบบว่ามุมมหาชนนะคะ ที่ถ้าใครมาเนี่ยก็ขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเก๋มาก ดูดูดู เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้ที่ห้องอาหาร Bull and Bear นะคะ ห้องอาหาร Bull and Bear เนี่ยอยู่ที่ชั้น ห้าสิบห้า นะคะ โรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพค่ะ นี่นะคะเข้ามาถึง นี่ก็คือ Bull and Bear เข้ามาถึงก็เจอตัวนี้เลย โอ้ตัวเขาน่านั่งนะเนี่ย เห็นวิวสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็น pan-sear ฟัวกรานะคะ เขาจะเสิร์ฟจากขนมปัง brioche ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในด้วยนะ แล้วก็มากับซอส balsamic ผลไม้ ส่วนอันนี้ของมิวเองเป็นฮอกไกโด scallop pan-sear เหมือนกัน น่าทานมากเลย กัดเลยดีกว่า จะเห็นเลยว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็น Bull and Bear นะคะนี่นะคะ แล้วก็ในแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่า ingredient ขั้นเทพมากๆ ตัวนี้จะเป็น Dijon mustard นะคะ ซึ่งเป็นมัสตาร์ดจากฝรั่งเศสนะคะ เขาเอามาผสมกับ Black Truffle นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Port Wine Mustard นะคะ นี่ก็จะเป็นเม็ดๆนะคะทำกับไวน์นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นเกลือ ซึ่งจะเป็น sea salt นะคะ ดู flake ซะก่อน แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็น sea salt red wine นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าองุ่นที่ใช้เนี่ยเป็นองุ่นพันธุ์บาโบโลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> ก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่ามันจะมีสารแทนนินเยอะที่ทานแล้วจะมีรสฝาดทานกับเนื้ออร่อยมากนะคะทุกคน จานนี้ของเมี่ยวเองนะคะ มันคือ Grilled Mediterranean Toothfish ค่ะ แล้วก็เขาจะเสิร์ฟกับ Baked Beans นะคะ เคยมาทานแล้วครั้งหนึ่งอร่อยมาก ติดใจจนต้องกลับมาทานอีก ส่วน side dish วันนี้นะคะ อย่าบอกเทรนเนอร์นะคะว่าเรากิน Mac and Cheese Truffle เพราะว่ามันอร่อยเกินไป ขอให้มื้อนี้เป็น cheat meal แล้วกันเนอะ Texture ข้างบนนี้นะคะ มันเหมือน crème brûlée เลยอะโอ้โห น่ากินมากเลย ส่วนจานนี้นะคะเป็นของพี่ก้าวนะคะ อันนี้เป็น Australian Tenderloin Wagyu นะคะ ซึ่งด้านบนจะเป็นเห็ด Portobello Grill แล้วก็มีไทม์เสิร์ฟมาให้หอมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ สเต็กแบบนี้นะคะ คุณก้าวเลือก วันนี้เลือกเป็น Mushroom Ragu นะคะ แล้วก็มีอวงชัยสีมีเกี๊ยวค่ะทุกคน
ก็ฝีมือจริงๆครับที่นี่หอมด้วยน่าทานมาก
สิ่งนี้นะคะเราเรียกว่า Exotic Dome นะคะ ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็น dessert ที่ค่อนข้างที่จะแบบ popular ของที่นี่นะคะ ในเนี้ยด้านในเนี่ยจะเป็น mango panna cotta นะคะ ก็เท่าที่แอบดูเนี่ยมันจะเป็น mango เหลืองๆ ก็คงจะเป็น panna cotta มะม่วงสุกเนอะซึ่งความ tropical ของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับสับปะรดเชื่อมนะคะ coconut นะคะ ส่วนเจลตรงนี้ก็จะเป็น passion fruit เอ่อน่าจะเป็น passion fruit แบบแจมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็จะ top ด้วย crispy pineapple นะคะ ซึ่งคุณเชฟบอกว่าอันเนี้ยเด็ดจริงๆค่ะ ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ ส่วนอันนี้นะคะยกมาเนี่ยตอนแรกก็ว่าเอ๊ะอะไรนะเราไม่ได้สั่ง มันก็คือช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนี่นะคะ เขาบอกว่าเป็น complimentary ให้เรานะคะจากห้องอาหาร Bull and Bear ค่ะ วันนี้ Happy Belly มากๆ นี้นะคะเราก็ลงมาที่ breakfast นะคะ breakfast ของ Waldorf Astoria เนี่ยจะอยู่ในห้องอาหาร The Brasserie นะคะ อยู่ชั้นเดียวกันกับ lobby เลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็น one of the best breakfast in Bangkok เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ อาหารเช้าที่นี่นะคะ ได้ยินมานานแล้วว่ามันอลังการดาวล้านดวงมากๆนะคะสำหรับเป็น one of the best breakfast ในกรุงเทพเลยนะคะ เราก็ว่าเอ๊ะมันจะดีอะไรขนาดนั้นวันนี้เราก็เลยมาพิสูจน์กันนะคะเราก็พบว่าเฮ้ยมันดีจริงๆ คือนอกจากอาหารที่มีหลากหลายให้เลือกไม่ว่าจะเป็นอาหาร Asian บ้านๆที่คนไทยทานได้ง่ายๆ ยังมี pastry ที่เป็นแบบว่า bread ให้เลือกสารพัดสารเพ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ยังจะมีโยเกิร์ตให้เลือกหลากหลายแบบมากๆ plain yogurt fruit yogurt Greek yogurt หรือว่าจะเป็นนมที่ให้เลือกสำหรับทานกับพวกซีเรียลเนี่ยก็มีสารพัดแบบเลยนะคะ สายพืชนะคะ almond milk soy milk มีหมดนะคะ ไม่ต้อง special request เลยค่ะ วางให้หยิบกัน แล้วครัวซองนะคะ คุณมีให้เลือกหลายแบบมาก คือเบเกอรี่น่าทานมากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมี station ที่เป็นพวก sausage bacon นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า มีให้เลือกเยอะมากๆจริงๆ หรือว่าจะเป็น Smoked Ham Honey Glazed Ham สารพัด homemade ไส้กรอกนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเบคอนที่แบบทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็มีพวกถ้าแฮมหรือว่าทานกับเออชีสก็มีให้เลือกหลายแบบ Iberico ham จากสเปนก็มีนะคะคุณภาพของอาหารที่นี่นี่เรียกว่าแบบสุดจริงๆค่ะ แล้วที่เป็น signature ของที่นี่นะคะที่ฮอตฮิตเหลือเกินก็คืออันนี้ค่ะ Egg Benedict นะคะ เป็น Truffle Egg นะคะ ซึ่งจริงๆ แอบอ่านมาว่า Egg Benedict เนี่ยก็บังเกิดมาจาก Waldorf Astoria ในเครือ Waldorf Astoria ในระดับโลกเลยนะคะ ก็เป็นที่มาของเมนู Egg Benedict แล้วที่นี่เนี่ยที่มีความพิเศษระหว่าง Egg Benedict จานเนี้ก็คือเป็น Egg Benedict ที่ top ด้วย Truffle Sauce และมีไข่ปลาคาเวียร์ค่ะคุณ คือมันธรรมดาที่ไหน ส่วนเบคอนนี่คือไม่ชอบนะคะเลยเอามาใส่เอง ยังไม่จบนะคะ ขอพูดจบนี่คือไข่เจียวไทยที่คุณจะก้าวสั่งค่ะ ไข่เจียวฟูๆแบบนี้นะคะ โอ้ น่าทานมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูในเมนูนี้ ในเมนูนี้เนี่ยนะคะ ก็คือสิ่งที่ทุกคนนะสามารถสั่งได้นะคะ นี่นะคะ ตรงมุม juice เนี่ยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cold press หรือสาย healthy นะคะ มีสมูทตี้ที่มีเวย์โปรตีนด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือแบบเรางงว่ามันจึ้งมาก แถมยังมีชา mariage ด้วยนะคะ มาโคโปโลที่ขายอยู่ข้างนอกที่นี่ก็มีให้สั่งได้ใน breakfast เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าดีมาก ส่วนกาแฟเนี่ยเป็นกาแฟอิลลี่นะคะ ด้านนี้ก็จะมีสารพัดไข่ แล้วก็นี่นะคะ chef signature ที่เมื่อกี้เมียวบอกนะคะ truffle egg ค่ะทุกคนอันนี้ใครมานะคะสายทรัฟเฟิลนะคะ แนะนำลองเถอะค่ะ ไม่ลองตายตาไม่หลับค่ะทุกคน และอีกหนึ่งเมนูที่เราตั้งหน้าตั้งตามาที่ทานที่นี่นะคะ ก็คือโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น homemade โยเกิร์ตวันนี้เมียวเลือกทานเป็นกรีกโยเกิร์ตเพราะว่ามีโปรตีนสูงมาก นอกจากนี้ก็ยังมี non-fat โยเกิร์ตนู่นโยเกิร์ตเยอะมากเลยนะคะ และที่ทีเด็ดก็คือท็อปปิ้งของโยเกิร์ตเนี่ยมันเป็น fresh fruit นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีให้เลือกเป็นแบบเป็นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยนี่คือเมียวตักมานะคะก็โรยหลายๆอันรวมๆกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะทานกับกรีกโยเกิร์ตอันนี้ให้สมใจไปเลย ทุกๆ มุมมันมีรายละเอียดตั้งแต่ decoration materials การตกแต่ง และสิ่งที่ทำให้แตกต่างมากๆ ก็คือ service ของที่นี่นะ พนักงานทุกคนคือใส่ใจมากๆเลย คือความละเอียดทุกๆ อย่างมันทำให้ประสบการณ์การพักที่นี่คือแบบ ต้องกลับมา ต้องกลับมานะพี่ก้าวโอเคไหมสัญญา สัญญาก่อนนิ้วก้อยมา
อืม